DC to DC กันนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบห้าศูนย์ห้าสิบห้า เนาะ ใช้กับ class D สองบอร์ด เอ ซี ผมไม่ได้จ่ายนะ ผมลอยไว้เห็นไหม ผมเอา เอ ซี D เออผมเอา DC เข้าเลย ขับ sub สิบนิ้วรถยนต์เนาะ สองสี่โอห์มตัวนี้ อืม กลางแหลมนะ ตัวนี้กลางแหลม กลางแหลมสิบสองนิ้ว ตัวนี้เนาะ ความร้อนอ่า อุ่นๆ แต่ที่จริงอ่ะ ตัวนี้มันเหมาะขับกลางแหลม ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมมาเล่นเบสด้วย อ๋อขอได้เนาะ ตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้เนาะ โอเคครับ